เด็กผู้หญิงคนนี้จู่ๆก็ถูกสิงโตขาวตัวใหญ่พุ่งเข้าหา แม่ของเธอตกใจสุดขีดที่แท้แล้วเด็กหญิงกับสิงโตตัวนี้คือเพื่อนรักของกันและกัน ในวันเกิดอายุครบ สิบ ขวบ พ่อของเธอมอบลูกสิงโตขาวตัวน้อยให้เป็นของขวัญ แต่เธอกลับไม่ชอบมันเลย แต่เจ้าลูกสิงโตไม่ยอมแพ้ มันกระโดดขึ้นมาบนคีย์บอร์ดเลียมือเธอเบาๆด้วยความเอ็นดู เธอผลักมันออกไป แต่มันก็ยังไม่ถอย แอบย่องกลับเข้าห้องอีกครั้ง กระโดดขึ้นเตียง แล้วเอาหัวซุกเธอเบาๆ สุดท้าย เธอก็ใจอ่อน เธอให้นมมันดื่ม และจากวันนั้นทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์ หก เดือนผ่านไป สิงโตขาวโตขึ้นจนตัวสูงเท่ากับเธอ แต่ปัญหาก็เริ่มตามมา มันเริ่มทำข้าวของเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ และวันหนึ่งมันเผลอข่วนผู้ดูแลโดยไม่ตั้งใจ นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายสำหรับพ่อของเธอ และส่งลูกสาวไปเรียนโรงเรียนประจำทันที เจ้าสิงโต ซึมลงอย่างเห็นได้ชัด มันปล่อยให้สิงโตตัวอื่นแกล้ง ไม่ยอมสู้ไม่ยอมกิน จนตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ เมื่อเด็กหญิงรู้เรื่อง เธอรีบกลับบ้านทันที เช้าวันต่อมา ทุกคนในบ้านตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเธอกำลังนั่งอยู่หน้ากรง ป้อนนมให้เจ้าสิงโตตัวเดิม แล้วคุณล่ะคิดว่าสิงโตตัวหนึ่ง จะเป็นเพื่อนแท้ของมนุษย์ได้จริงไหม